ตรวจไป3ที่2ที่
ก็ ฮะ
ศาลรัฐธรรมนูญตรวจไปแล้วนะ
อุดร
อุดรตรวจไปแล้ว
ครับลานพระบรมรูปทรงม้าไปแล้วนะฮะ
ลานพระบรมรูป ยังเหลือที่ขอนแก่น
ก็มีหลายที่ ในภาคอีสานก็มีหลายจังหวัดนะ
โคราช
โคราชมีหรือเปล่า
นครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมานี่เขาบอกว่าถือว่าเป็นปากทางที่จะเข้า
นะฮะ ประตู
ประตูนะ
ประตูสู่อีสาน
ตูอีสาน
ประตูสู่ภาคอีสานนะฮะ
เราจะไปดูประตูที่นครราชสีมาดูซิว่าตกลงว่า
ไม่
นะเพราะว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขารวมพลเหมือนกันว่าบรรยากาศที่นครราชสีมาเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ว่าก่อนที่จะไปน่าจะไปที่เชียงใหม่ก่อนละกันเพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่นี่
ครับ
น่าติดตามและเกาะติด
ก็เป็นเมืองหลวงอีกแห่งหนึ่งของคนเสื้อแดงพูดได้อย่างนี้เพราะว่า ก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าอดีตนายกทักษิณก็คือเกิดที่เชียงใหม่
แล้วก็นายกคนปัจจุบัน
แล้วนายกปัจจุบันก็เป็นคนที่เชียงใหม่
แต่
สันป่าตองอะไรเนี่ย
ที่จังหวัดเชียงใหม่ผมก็เลยสงสัย เมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
มีชาวบ้านในจังหวัดเชียงใหม่
ฮะ
ร้องเรียนมาที่สายตรวจระวังภัยเนี่ยแหละ
ว่า
ไฟไม่มีไฟใช้มา10 ปีแล้ว บ้านนายก
แล้วก่อนหน้านั้น10 ปีมีไหม
ไม่มีปัจจุบันก็ยังไม่มี
ก็แสดงว่าตั้งแต่มีการไฟฟ้ามาไม่เคยมีไฟฟ้าใช้
ประมาณ
ประมาณนั้นใช่ไหม
10เป็นร้อยหมู่บ้านนะ
ไม่ใช่ว่าไม่มีไฟฟ้าใช้มา10 ปีแล้วคือไม่เคยมีไฟฟ้าใช้เลย
ไม่เคยมีไฟฟ้าใช้อ้าวแม่ นะครับไปที่คุณจิติมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับคุณจิติมาครับ
นะ ครับ
สวัสดีค่ะ
ล่าสุดเป็นยังไงครับ
ครับ
รู้สึกว่าทางคนเสื้อแดงก็แสดงความดีใจเหมือนกับทุกที่นะคะ
ฮะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันกลับแล้วล่ะค่ะบางส่วนก็ยังคงเหลืออยู่
เอากลับกันแล้วเหรอ
มีเริ่มทยอยไปบ้างแล้วอะค่ะ เพราะว่าพอดีใจกันก็ แม้จะบอกว่าจะมีเวทีต่อนะคะ แต่บางส่วนก็ทยอยกลับไปแล้วเพราะอากาศค่อนข้างจะร้อนมากนะคะ
อ๋อไม่มีฝนตกนะฮะที่ขอนแก่นวันนี้
ไม่มีค่ะแดดโอ้แจ่มมากเลยค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ที่บอกว่าจะไปแจ้งความต่างๆ แล้วก็จะเผาหุ่นตอนนี้ยกเลิกหมดเลยนะคะ
อ๋อเหรอ
แล้วเขาเอาหุ่นไปเก็บไว้ไหนฮะคุณจิติมา
พอรู้สึกว่าจะดีใจกันแบบดีใจกันออกนอกหน้าพอสมควรนะคะ
ยังไงแสดงอาการยังไงออกนอกหน้าที่ว่าเนี่ย
<laughs> ก็ ไม่เอาแล้วไม่แจ้งความแล้วไม่เขาแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
<laughs> เราชนะแล้ว
แล้วเขา เอาหุ่นไปไว้ที่ไหนฮะ
ใช้คำนี้เลยค่ะ ค่ะ
แล้วเขาหุ่นไปไว้ที่ไหนครับหุ่นฟางฮะ
เอาหุ่นไว้อยู่ตรงสนามเด็กเล่นนะคะ
ครับ
เอาพิงไว้ประมาณเอานอนพิงไว้ค่ะแต่ตอนนี้อาจยังไม่มีการเคลื่อนย้ายอะไรอะนะคะเพราะทุกคนยังดีใจก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งนะคะก็มีพระสงฆ์สอบ
อ๋อไปให้เด็กเล่นซะละ ครับ
ขึ้นไปสวดอะไรขึ้นไปอะไรให้กันให้พรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ในบรรยากาศในช่วงที่ ตุลาการกำลังอ่านคำวินิจฉัยอยู่ในสีหน้าท่าทางของคนที่กำลังนั่งฟังอยู่ในเป็นยังไงฮะ
ก็ปรบมือเป็นระยะระยะนะคะแต่ดูท่าทางเขาค่อนข้างมั่นใจอะนะคะว่าน่าจะชนะ
อืม อืม ครับ
น่าจะผ่านตามใจที่พวกเขาต้องการนะคะตามที่แต่ละคน
อืม
เพราะตอนแรกอย่างแกนนำที่ตอนแรกที่บอกว่าไม่มีนะอย่างคุณธนิกมาศรีพิทักษ์สสในพื้นที่นะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ซาบีน่าซานะคะเขาก็มาตอนช่วงที่ใกล้จะตัดสินนะคะ
อืม อ๋อ อืม
อืม
มาเหมือนกับมาพอสักพักหนึ่งตัดสินนี่ทุกคนก็คือนิ่งๆก่อนนะคะพอเหมือนกับรู้ว่าสงสัยใช่แน่นอนแล้วก็เฮกันเลยค่ะ
ฮะ
ครับ
อืม
ดีใจกันพอสมควรนะคะ
อืม
อืมสสเนี่ยซุ่มอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าพอรู้ว่าผลมันจะออกมาในทางบวกก็มาทันที
นั่นนะสิคะ <laughs> ก็มีการถามกันอยู่เหมือนกันค่ะตอนแรกก็เห็นมานะอะไรประมาณนี้
อ่า ครับ อืม อืม
ครับครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับคุณกิติ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
มาครับ
ครับอืม ก็
นี่เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ อืม
สมหวัง
สมหวังทุกที่แหละ <laughs> สมหวังทุกที่ยกเว้นกลุ่มผู้ร้อง
<laughs> ทุกที่ กลุ่มผู้ร้อง
กลุ่มผู้ร้องเท่านั้นเองนะฮะมีอยู่5คนที่เป็นผู้ร้องเนี่ยนะฮะ
ไอ้ที่กังวลกันบอกว่าน่าจะส่อเขาความรุนแรง
อืม ฮะ
เมฆเมื่อหายไปหมดละ
ไอ้ที่กดเงินมาแล้วทำไงดีนี่
ก็
<laughs> ไอ้ที่กดเงินมาแล้วลาลูกลาภรรยามาแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
จะทำยังไง
แล้วน้ำมันนะ
อืม
ก็น้ำมันนี่ยังพอได้คุณเฉลียวอาจจะไปใช้กับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ได้
ฮะ อ่า พอได้อยู่พอได้อยู่
แต่ว่าไอ้ที่ล่ำลาภรรยามาแล้วอาจจะฉวยโอกาสก็ได้
เหรอ
ไหนๆมาปุ๊บก็มาเที่ยวกรุงเทพก็ยาวเลย
ภรรยาไม่รู้หรือว่าศาลเขายกคำร้องอ่ะ รู้สิ
<laughs> เอาไปแก้ตัวกันแล้วกัน
<laughs> ครับ
นะครับไปที่จังหวัดนะฮะจังหวัดเชียงใหม่
ฮะ ครับอืม
ครับคุณเอกพงศ์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ อืมครับ คุณ
เมื่อวานนี้ซักซ้อมไปแล้วเรื่องของการปิดถนน
ฮะคุณ ครับคุณเอกพงศ์ครับ
สวัสดีครับคุณเฉลียวครับคุณสุชาติครับ
อ้าว
ครับครับ
อ้าวเป็นยังไงคนเสื้อแดงที่เชียงใหม่พอศาลเขายกคำร้อง
ก็บรรยากาศนะฮะหลังจากที่ทันทีที่ศาลยกคำร้องนะฮะกลุ่มคนเสื้อแดงที่เขาไปรวมตัวกัน
ครับ อืม
เฝ้าคอยลุ้นคำพิพากษาเนี่ยฮะคำวินิจฉัยเนี่ยก็ดีใจนะครับ
ครับ
ทโยโห่ร้องกันเต็มลานท่าแพนะครับ
อืม
มี กระโดด มีร้องไห้ด้วยนะน้ำตาซึมแบบดีใจมากๆเลย
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็
อืม
แกนนำเขานะฮะก็บอก ก็ให้สัมภาษณ์นะฮะบอกว่าขอบคุณตุลาการนะครับที่ใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมนะครับแล้วก็
อืม
พิพากษามีคำวินิจฉัยไปในทางที่ทำให้ประเทศชาติเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้
ครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวในช่วงค่ำวันนี้นะฮะก็จะมีการ จุดประทัดฉลองนะครับ
ครับ
1,000 นัดนะครับบอกว่าฉลองชัยชนะของประชาชนนะฮะเขาก็บอกว่าเคลื่อนไหวมา5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เคยชนะเลยประชาชนไม่เคยชนะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกและจะมีครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ
ครับ
ก็
อืม
บรรยากาศคึกคักพอสมควรซึ่งหลังจากที่ มีการ แสดงความดีใจกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะฮะ
ครับ
ก็มีการออกรถขบวนแห่นะครับไปรอบเมืองเชียงใหม่
อืม ครับ
นะครับก็มีทั้งรถเครื่องขยายเสียงก็โบกธงกันสีแดงนะครับทั่วเมืองแล้วก็มีรถจักรยานยนต์เนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยตามไปนะฮะ
อืม
ก็ ความเคลื่อนไหว
ครับ
ก็ในช่วงนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็รอตอนกลางคืนอีกทีแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยที่ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะมีการเปิดเวทีปราศัยเนี่ยเวทีก็จะยังมีอยู่นะครับแต่
อืม
ครับ
ว่าก็จะเป็นการ ให้ความรู้นะฮะเขาบอกว่าจะเป็นการเปิดเวทีปราศัยให้ความรู้ในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญของไทยนะฮะแล้วก็ระบบการปกครองเพื่อให้ประชาชนชาวเชียงใหม่เนี่ยได้รับรู้รับทราบ
อืม
นะครับแต่ว่าการเคลื่อนไหวในรูปแบบอื่นๆเนี่ยในเมื่อผลคำพิพากษาเนี่ยออกมาในเชิงบวกแล้วนะครับก็คงจะไม่มีการเคลื่อนไหวอื่นๆแล้วนะครับ
ครับ
ก็คงจะจบที่คืนนี้แต่ว่า วันพรุ่งนี้ก็ยังยืนยันนะฮะที่จะไปแสดงพลังกับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่จะมีการเสวนา 17 จังหวัดที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยครับ
อืม อืมเคลื่อนไหวที่ว่าในพรุ่งนี้เขาจะทำอะไร
ครับครับ
พรุ่งนี้ก็เท่าที่พูดคุยกับแกนนำก็คือเขาจะรวมตัวกันที่ลานท่าแพก่อนในเวลา 9 โมงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยได้คนพอสมควรแล้วเนี่ยก็จะ
อืมอืม
เดินทางไปที่โรงแรมเชียงใหม่ภูคำซึ่งเป็นสถานที่เสวนาของพันธมิตรกลุ่มพันธมิตรนะฮะ ก็ คงไม่ถึงขั้นจะขึ้นไปป่วนหรือว่าไปล้มงานเสวนาของเขาหรอกแต่ว่าอาจจะไปแสดงพลังว่า กลุ่มคนเสื้อแดงที่นี่เขาต่อต้านกลุ่มพันธมิตรนะไม่อยากจะให้มา เคลื่อนไหวหรือว่าจัดกิจกรรมอะไรในพื้นที่ของคนเสื้อแดงที่นี่ด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยประเมินดูแล้วไม่น่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงมากนักนะครับครับผม
ครับค่ำคืนนี้จะมีวิดีโอลิงก์จากคนแดนไกลไหมฮะคุณเอกพงศ์
อืม
โอ้ไม่น่าจะมีนะครับดูแล้วเนี่ยยังไม่มีการติดต่อหรือว่าการยืนยันเข้ามานะครับแต่ว่าถ้าหากว่ามีเนี่ยก็น่าจะเป็นการลิงก์มาจากกรุงเทพมากกว่า
ฮะ ครับครับ
อืม
นะครับครับน่าจะเป็นการลิงก์บรรยากาศต่างๆจากแกนนำที่กรุงเทพกลุ่มนปชที่กรุงเทพครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
คุณเอกพงษ์ถามนิดหนึ่ง ที่เวลากลุ่มคนเสื้อแดงนปชเชียงใหม่จัดเวทีกลางค่ำกลางคืนอย่างเนี้ยแล้วก็บอกว่าให้ความรู้
ครับ
คนที่เชียงใหม่สนใจที่จะมาฟังมากน้อยแค่ไหนฮะ
ในช่วงแรกๆนะฮะช่วงประมาณ 2-3 ปีก่อนเนี่ยที่มีการเคลื่อนไหวค่อนข้างคึกคักเนี่ย
อืม
บรรยากาศคึกคักนะฮะมีคนเสื้อแดงเนี่ยมาร่วมรับฟังร่วมกิจกรรมเนี่ยค่อนข้างหนาตา
อันนั้นช่วงการเมืองแรงๆอยู่แต่ว่าการเมืองมันตอนนี้มันเบาไปพอสมควร
นะฮะเนี่ย ใช่ ตอนนี้เบาพอสมควรเบาไปมากพอสมควรเลยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มคนเสื้อแดงเองเนี่ยที่เคยมีอยู่แค่กลุ่มเดียวก็มีการ
ฮะครับ
แตกเป็นกลุ่ม
อืม
ย่อยๆนะฮะก็เลย
ฮะ
ครับ
ทำให้ ความ ความแน่นแฟ้นนะฮะความสามัคคีในกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมเวลาจัดกิจกรรมแต่ละทีเนี่ยคนก็น้อยลงน้อยลง
ครับ
นะครับครับก็ประเมินดูนะครับเท่าที่สังเกตการดูก็คือการจัดเวทีแต่ละครั้งระยะเนี่ยช่วงเนี้ยก็คือผมว่าไม่ถึง100
ครับ
ประมาณ 40-50 ก็น่าจะมากแล้วนะฮะ
ครับ
ครับครับเพราะว่าสายตรงเยอะเหลือเกินนะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ครับขอบคุณมากฮะ
ครับครับครับ
ครับ
ครับคุณเอกพงศ์ประดิษฐ์
สวัสดีครับ
อืม
พงศ์นะฮะผู้สื่อข่าวระวังภัยประจำจังหวัดเชียงใหม่
ครับ ไม่มีสายแบบภาคใต้เหรอ
ภาคใต้
ผมอยากรู้บรรยากาศที่ภาคใต้ว่าเป็นยังไง
ถ้าอย่างนั้นไปสงขลาไหมฮะสงขลานะครับคุณหั
ฮะ <laughs> มัน
วหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและก็ผู้นำฝ่ายค้านนี่แหละ
เออ บรรยากาศที่สงขลาอยากรู้เป็นยังไงไง เพราะว่าวันนี้
ครับ
ผู้นำฝ่ายค้านคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็อยู่ที่
สงขลา
สงขลานะฮะ
ช่วงเย็นนะคุณชวนก็น่าจะถึงแล้ว
อืม ก็ไปได้ประชุมสัมมนา
ประชุมสัมมนา
เสริมสมรรถภาพของสาขาพรรค ในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ
ครับ
อืม
บรรยากาศก็คลายไปอีกหนึ่งเปาะแต่ว่าต้องติดตามกัน
ครับ อืม โล่งบางคนบอกตรงว่าบางคนเนี่ยโล่งไปเยอะเลย
โล่ง
โล่งไปเยอะเลยนะฮะ
แต่ว่าคนที่
อืม
ถอนหายใจและเสียงดังเนี่ยน่าจะอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์
อืม ครับ
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ครับ อืม
ตอนนี้ผมไม่ใช่ถอนหายใจธรรมดานะแทบจะเป่าปากด้วย
พลตำรวจโททวีสอดส่องวินัยทองสองใช่ไหม
วินัยทองสอง ภาคหนึ่ง
ภาคหนึ่งนะฮะ
สามคนเนี่ย
สบายโล่ง
โอ้โหแบบไม่ใช่ถอนหายใจธรรมดานะผมว่า
อืม
ออกมาทางปาก
อ่า
แล้วก็คนที่จะต้องจับตามองว่าที่ผบ.ตร.คนใหม่
ฮะ ครับ อืม ครับใครอ่ะ
ว่าที่นะฮะเขามีการจับตากัน
อ่า
เลขาปปส.
เลขาปปส
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
เหรอ คนอื่นไม่มีเลยอาวุโสอันดับหนึ่ง
แต่ว่า มี
เออ
อยู่สองคน
<laughs> อาวุโสอันดับหนึ่งอ่ะ
นะฮะ นะครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งพลตำรวจเอกภานุวงศ์สิงหลาเป็นรองผบ.เหมือนกัน
อ่า อืม
แต่ว่าจะไปพร้อมๆกับท่านเพียวพันธ์นี่แหละ
เกษียณ
เกษียณ
อืม
นะฮะก็มีสองคนแต่ว่าคนที่น่าจับตามองมากที่สุดน่าจะเป็นเลขาปปส.
ปานสิริไม่มีเหรอ ปานสิริไม่มีเหรอ
อาวุโสอันดับหนึ่ง
นั่นน่ะสิ
อาวุโสอันดับหนึ่งเลยปานสิริประภาวัฒน์เนี่ย
นั่นน่ะสิ
แต่นะฮะในช่วงนี้
<laughs> ทำไม ต้องมีแต่
เอาก็คุณเฉลียวลองสังเกตดูว่าในช่วงนี้
ฮะ
เวลารัฐบาลจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันสำคัญสำคัญงานใหญ่ๆอดุลมาเลยอดุลมาช่วยหน่อย
อืม ฮะ มีแต่อดุล อ่า
อดุลมาช่วยหน่อย
เออ
ปานสิริเอ๊ะเมื่อไหร่จะเรียกผมสักที
<laughs> จะประชุมเมื่อไหร่คณะกรรมการ
นะครับ วันที่16 กรกฎาคมคือวันจันทร์นี้นะ
ฮะ วันจันทร์นี้จะประชุม
บ่าย 2:30
คณะกรรมการตำรวจแห่งชาติ
คณะกรรมการนโยคณะกตช
กตช
แหมยาวเหลือเกินเอากตชแล้วกันนะครับนายกเป็นประธานแล้วก็มีการนัดกรรมการกตชเนี่ยประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลบ่าย
ฮะ อ่าฮะ อืม
2:30
มันต้องผ่านกรรมการกลั่นกรองก่อนหรือเปล่า
ผบ.ตร.นายกเป็นคนเสนอเลย
อืม ตำแหน่งผบตร
ใช่นายกเป็นคนเสนอแล้วก็ให้ก็
นายกเสนอ ไม่ต้องมีกรรมการกลั่นกรอง
ไม่มี
ไม่ต้องมีนายกเสนอชื่อ
ครับกตชเป็นคือนายกเสนอให้กตชลงมติ
อืม
เรียบร้อย
เสนอกี่ชื่อ
ชื่อเดียว
เสนอชื่อเดียวเลย
ชื่อเดียว
บีบบังคับให้เลือกคนนั้นนะ
ไม่ได้บีบเขามีอยู่แล้ว
เหรอ เหรอ
เขามีเป้าหมายอยู่แล้ว
คือต้องมีสิทธิ์เลือก
แต่ว่าถ้าจะบีบเนี่ย มันไม่ใช่คนในบ้านเรา
อืม
โอเคนะ
อ่า
จากไกลๆอ่ะ
แต่ว่าเขาใกล้ชิดกับปานสิรินะ
แต่ก็มีกระแสข่าว
พลตำรวจเอกปานสิริ
คือใกล้ชิดก็จริงแต่ช่วงหลังเนี่ย
ครับ อืม
แต่ในช่วงที่รัฐบาลตั้งใหม่ๆเนี่ยก็จะมีสองท่าน
ฮะ ครับ
ท่านภานุพงศ์กับท่านปาสิริ
อืม ฮะ
สังเกตไหม
ครับ
รองนายกเฉลิมอะ
ภานุพงศ์สิงหรา
ว่างี้เดี๋ยวให้ปานสิริกับภานุพงศ์ดูแลแล้วกัน
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวให้ภานุพงศ์กับปานสิริดูแลกันแล้วกันนะฮะแต่ในช่วงหลัง
อืม
พอหลังจากที่มีม็อบที่มีการคัดค้านล้อมรัฐสภา
อืม อ่า
เอาวินัยมาก่อน
ก็โยก โยกออกมา
นักเจรจา
อืม
รองผู้บัญชาการหูดำอ่ะ
ครับ
นะพี่แต้มอ่ะพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอ่ะ
อ่า
ไปเจรก่อน
ไปเจเร
เอาวินัยมาอยู่ที่นี่ก่อน
ครับ
ช่วงนั้นก็สับกันไปสับกันมาเอ๊ะตกลงวิเคราะห์กันนักข่าววิเคราะห์กันวุ่น
เอาพลตำรวจพล เหรอ
นะฮะ
อ่า
ว่าเอ๊ะตกลงแล้ว